สวัสดีปีใหม่ 2568 นะครับสำหรับ FC ทุกท่านแหละครับผู้ที่สนใจ นะครับ แล้วก็ผู้ที่เข้ามาชมใหม่ช่องเกษตร วาไรตี้ทุกๆคนนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ หลายๆท่านนะครับที่ได้ติดตามรับชมช่องเกษตร วาไรตี้มาตลอดทั้งปีนะครับ และดูช่องเราเรื่อยๆมานะครับ ก็ต้องขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ให้การสนับสนุนนะครับช่องนะครับ บางท่านก็ได้สั่งซื้อสับปะรดสีไปเลี้ยงที่บ้านนะครับ ก็ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับ แล้วก็ได้อุดหนุนสับปะรดสีในสวนของเราไปเลี้ยงที่บ้านนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับให้ช่องของผมตลอดไปเลยนะครับ ฝากเข้ามาชมนะครับเรื่อยๆตลอดไปนะครับ ก็ไม่มีสิ่งใดจะตอบแทน FC ทุกท่านนะครับ ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของท้าวสุรนารีนะครับ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านนับถือนะครับ โปรดจงดลบันดาลประทานพรให้ พี่น้อง FC ทุกท่านแล้วก็ผู้ที่เข้ามาชมใหม่ในวันนี้นะครับ ขอให้ท่านนะครับจงมีความ สุขความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับทำ ธุรกิจใดๆนะครับ ค้าขายหรือทำหน้าที่การงานราชการนะครับ ธุรกิจส่วนตัวก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปร่ำรวยเฮงๆปังๆตลอดปี 2568 และตลอดไปนะครับ และอย่าลืมกลับมาพบกับ ช่องเกษตร วาไรตี้ของเรา เช่นเดิมนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขใน วันปีใหม่และตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ